สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับครูทิพย์ในวิชาอะไรเอ่ย
วิทยา
วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จากครั้งที่แล้วครูทิพย์ให้เด็กๆวาดรูปใช่ไหมคะ แหล่งกำเนิดอะไร แหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมคะ ว่าเสียงมีแหล่งกำเนิดมาจากอะไรบ้างใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือและแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะลูก เขาบอกว่า แก้วน้ำใช่ไหมคะ เมื่อเคาะแก้วน้ำเด็กๆว่าดังไหมลูก เสียงนาฬิกาปลุก เสียงนาฬิกาปลุกเป็นเสียงธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์สร้างขึ้น ลูกโป่งแตก เสียงของลูกโป่งแตกเป็นเสียงของธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น
มนุษย์สร้างขึ้น
มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เสียงกระดิ่ง เป็นเสียงธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นลูก เสียงกระดิ่ง
มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
เสียงกระดิ่งก็เป็นเสียงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเสียงที่ได้ยินนั้นนะคะ อย่างเช่นเสียงเคาะแก้วเกิดจากการที่ไม้ไปกระทบกับแก้วทำให้เกิดเสียงขึ้นมานั่นเองนะคะ หรือ เสียงที่ได้ยินเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เช่นเกิดจากการเคาะการตี การสั่นใช่ไหมคะ การสี การดีดต่างๆนะคะ ที่ทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะคะ ทีนี้เสียงนาฬิกาปลุกเสียงเรียกของแม่เสียงนกร้องหรือเสียงกระดิ่งของรถขายขนมนะคะ เด็กๆก็ได้ช่วยกันบอกคุณครูทิพย์แล้วว่าเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็คือเสียง นกร้องใช่ไหมคะ และเสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็คือเสียงแม่เรียก เสียงกระดิ่ง เสียงนาฬิกาปลุกนั่นเองนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงคือสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะคะ ประเภทของแหล่งกำเนิดเสียงมีอะไรบ้างนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ มีเสียงตามธรรมชาติและแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอยู่2ประเภทนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเสียงรอบตัวเรานั้นมีมากมาย โดยสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงนะคะ เรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะ ซึ่งมีทั้งแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนั่นเองนะคะ เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรจากครั้งที่แล้วนะคะเราก็ได้ดูคลิปวิดีโอกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะการจับลำคอตัวเองดูซิว่าลำคอเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้างใช่ไหมคะเกิดการสั่นของลำคอเมื่อขณะที่เราพูดแต่ถ้าเราไม่ได้พูดลำคอเป็นยังไงไม่เกิดการสั่นสะเทือนใช่ไหมคะ เขาบอกว่าแรงกำเนิดเสียงตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นอย่างเช่นน้ำตกเป็น เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นลูกน้ำตก
ธรรมชาติค่ะธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติ ฉิ่งเสียงของฉิ่งกับกอง ใครเป็นเกิดจากอะไรลูก
มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
มนุษย์สร้างขึ้น เสียงนกเสียงกา
ธรรมชาติค่ะธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่ไหมคะ เสียงรถจักรยานยนต์เสียงรถยนต์เสียงรถไฟเป็นเสียงอะไรคะ มนุษย์สร้างขึ้นค่ะน้ำตาลนั่งสวยๆลูกน้ำตาล
มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
ทีนี้เสียงฟ้าแลบฟ้าร้องเกิดจากอะไรคะเสียงฟ้าแลบฟ้าร้อง
ธรรมชาติค่ะธรรมชาติค่ะ
เกิดจากธรรมชาติเสียงวิทยุเสียงโทรศัพท์เสียงทีวีเกิดจากอะไรลูก
มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
มนุษย์สร้างขึ้นเขาบอกว่า สิ่งที่ปรากฏนะคะทำให้เกิดเสียงได้หรือไม่นกร้องทำให้เกิดเสียงได้นะคะการเสียดสีกันของต้นไผ่ก็ทำให้เกิดเสียงการตีกลองก็ทำให้เกิดเสียงการดีดกีตาร์ก็ทำให้เกิดเสียงการเป่าขลุ่ยก็ทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะคะสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงเราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะเราก็สามารถนะคะจัดกลุ่มสิ่งที่ปรากฏได้นะคะเป็น2กลุ่มคือแหล่งกำเนิดเสียงคือเสียงตามธรรมชาตินะคะแล้วก็แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์เราเป็นคนสร้างขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้กิจกรรมนี้เราทำอย่างไร สังเกตนะคะ เราสังเกตว่าการตีกลองเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นหรือธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะลูกการเกิดเสียงของวัตถุต่างๆว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะแล้วก็บรรยายเกี่ยวกับการเกิดเสียงของวัตถุต่างๆที่เรานำมาทดลองว่า ในการเกิดเสียงนั่นเองนะคะอย่างเช่นส้อมเสียงไม้ตี หรือไม้เคาะนะคะไม้ตีกลองหรือกลองอย่างเช่นเมล็ดถั่วอย่างนี้ใช่ไหมลูกเขาบอกว่าเมื่อใช้ไม้เคาะส้อมเสียงและนำส้อมเสียงไว้ข้างหูเรานะคะใช้มือแตะส้อมเสียงเบาๆขณะนั้นเสียงก็จะเป็นยังไงคะหยุดลงนะคะแต่ถ้าเมื่อเคาะแล้วเอามาไว้ข้างๆหูโดยไม่จับปลายส้อมเสียงก็จะเกิดเสียงสั่นสะเทือนขึ้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้ เมื่อเราใช้มือสัมผัสคอเรานะคะขณะที่เราออกเสียงลำคอเราจะสั่นแต่ถ้าเราไม่ออกเสียงลำคอเราก็จะไม่เกิดการสั่นนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วนำไปไว้ข้างหูจากนั้นใช้มือ แตะขาส้อมเสียงนะคะสังเกตแล้วพบว่าขาส้อมเสียงสั่นและมีเสียงนั่นเองนะคะลูกเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วนำไปไว้ข้างหูจากนั้นใช้มือจับขาส้อมเสียงให้หยุดสั่นทันทีส้อมเสียงหยุดสั่นแล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงนั้นนะคะ จากกิจกรรมที่เรารู้ว่าแหล่งกำเนิดเสียงก็คือลำคอแล้วก็ส้อมเสียงที่เราไปทดลองที่เด็กๆได้ดูที่ ในวิดีโอใช่ไหมคะที่เขาทดสอบส้อมเสียงว่าเกิดการสั่นสะเทือนจริงๆไหมเอาไปทดลองกับน้ำสีใช่ไหมคะน้ำสีแดงใช่ไหมที่เราดูคลิปวิดีโอใครจำได้บ้าง ตอนแรกใช่ไหมคะที่ยังไม่ได้เอาส้อมเสียงไปสัมผัสน้ำจะอยู่นิ่งใช่ไหมลูกเมื่อตีใช้ไม้เคาะตีส้อมเสียงแล้วเอาปลายส้อมเสียงจุ่มลงน้ำหรือแตะบนผิวน้ำใช่ไหมคะผิวน้ำก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะทีนี้ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดเล่มสี อะไรแบบฝึกหัด
สีขาวค่ะ
เล่มสีขาวเปิดไปหน้า28หน้า28ของเด็กๆทำหรือยัง
หนูทำแล้วค่ะ
มีคนทำแล้วมีใครยังไม่ได้ทำบ้าง
ทำแล้วค่ะ หนูทำแล้วค่ะก็ทำแล้วผมทำแล้วค่ะ
ทำแล้วนะคะมีใครยังไม่ได้ทำกับเพื่อนมีไหมลูก
หนูทำแล้วค่ะ
โอเคแสดงว่าทุกคนทำเสร็จหมดแล้วนะคะ อันนี้ขาลูก หายไปแล้วใครถามครูทิพย์เมื่อกี้อันนี้นะคะจากวันพุธที่แล้วที่เราเรียนใช่ไหมลูกรูปภาพที่ครูทิพย์ให้เด็กๆวาดไปใช่หรือไม่อันนี้คือแหล่งกำเนิดเสียงนะคะที่เราได้วาดรูปกันไปแล้วในหน้า28นี้เด็กๆเขียนไปแล้วใช่หรือไม่มีใครยัง
ใช่ ค่ะ
หน้านี้เราทำไปแล้วใช่ไหมคะแหล่งกำเนิดเสียงคืออะไรคือสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงนั่นเองหน้าถัดมาหน้า29เด็กๆทำหรือยัง
ยังค่ะ
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ให้คุณทิพย์เพิ่มขนาด โอเค อ่ะ หน้านี้เด็กๆยังไม่ได้ทำนะคะกิจกรรมการเสียงเกิดได้อย่างไรนะคะจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรนะคะและอะไรการเกิดเสียงของวัตถุต่างๆนั้นใครยังไม่เจอหน้า29มีไหมเอ่ย การทำกิจกรรมนี้เพื่อการสังเกตนะคะอันนี้เด็กๆเติมลงไป สังเกต มองเห็นไหมลูกมีใครมองไม่เห็นมีไหม เกิดจากการสังเกต และบรรยายนะคะเกิดจากการสังเกตและ บรรยายตรงช่องนี้นะคะคำว่า บรรยาย มีใครมองไม่เห็นมีไหมลูก มองเห็นชัดเจนนะ ทำกิจกรรมนี้นะคะเพื่อสังเกตและบรรยายการเกิดเสียงของวัตถุต่างๆนะคะใครยังไม่เขียนเอ่ย มีใครยังไม่เริ่มเขียนมีไหม เดี๋ยวบอกไม่ทันนะคะ อ่ะบันทึกผลกิจกรรมนะคะการทำกิจกรรมลงในตาราง ในข้อที่1เขาบอกว่าให้เราทำอะไรนะใครจำได้ ใช้มือสัมผัสลำคอของตนเองนะคะเมื่อเราใช้มือสัมผัสลำคอของตนเองนะคะการเปลี่ยนแปลงที่ลำคอขณะออกเสียงและไม่ออกเสียงนะคะขณะที่ออกเสียงเกิดอะไรขึ้น ลำคอเราเป็นยังไงลูก ลำคอสั่นใช่ไหมคะเมื่อเราออกเสียงและใช้มือจับที่ลำคอ ลำคอก็ สั่นนะคะ ส่วนขณะที่ไม่ออกเสียงและมือจับที่ลำคอเราลำคอก็จะไม่ สั่นนะคะ ไม่สั่น มันมี2ข้อ2บรรทัดนะลูก ใช้คนละสีเด็กๆจะได้มองเห็นสีชัดเจนนะคะ ในการทดลองนะคะการเปลี่ยนแปลงที่ลำคอขณะออกเสียงกับไม่ออกเสียงเมื่อเราออกเสียงใช้มือแตะที่ลำคอตนเองหรือว่าลำคอเรานั้นสั่นใช่ไหมคะแต่ขณะที่ไม่ออกเสียงเราอยู่นิ่งๆไม่พูดไม่อะไรนะคะแล้วมือแตะที่ลำคอลำคอเราก็จะไม่สั่นนั่นเองนะคะ เมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วใช้มือแตะขาส้อมเสียงเบาๆขณะที่ยังมีเสียงสังเกตได้ว่าส้อมเสียงจะ สั่นนะคะส้อมเสียงก็ยังสั่นอยู่นะคะ เมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วใช้มือแตะขาส้อมเสียงเบาๆนะคะขณะที่ยังมีเสียงสังเกตได้ว่าส้อมเสียงนั้นก็ยังสั่นอยู่นะคะเมื่อเราเคาะแล้วเขาบอกว่าขณะที่ส้อมเสียงสั่นแล้วจับให้หยุดสั่นทันทีสังเกตได้ว่าจะไม่มีเสียงนะคะแต่ถ้าเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้ว เราไม่ได้จับมันจะเกิดเสียงดังขึ้นใช่ไหมคะลูกที่เราฟังวิดีโอเมื่อวานนี้นะคะไอ้วันพุธที่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปจับมันทันทีนะคะก็จะทำให้ ไม่มีเสียงนั่นเอง
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ติ๊กเครื่องหมายถูกช่องข้างล่างด้วยนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกเรื่องข้างล่างด้วย
อีกแล้ว หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
คุณครูเอฟ
ครับมีใครยังไม่เสร็จอีกมีไหมเอ่ย
ไม่มีแล้วค่ะ
ถ้าคุณทิพย์ไปหน้าต่อไปเด็กๆเสร็จแล้วใช่หรือไม่
เสร็จแล้วค่ะ
บางคนบอกว่าหนูเสร็จแล้วค่ะคุณครูขา คุณทิพย์ไปหน้าต่อไปได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ครูทิพย์ได้ยินเสียงว่าบางคนยังไม่เสร็จอาร์ตี้หรือเปล่า อาร์ตี้เขียนให้ไวครับ ต่อไปนะคะเราจะไปดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันเลยค่ะ เขาบอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงในกิจกรรมนี้ได้แก่อะไรบ้างแหล่งกำเนิดเสียงได้แก่อะไรบ้างลูกอะไรที่เรา ทดสอบดูแล้วทดลองดูแล้วก็คือลำอะไรคะ ลำคอ แล้วก็อะไรนะที่เราใช้ตีเขาเรียกว่า ส้อมเสียงนะคะลำคอแล้วก็ส้อมเสียงนะคะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะ ลำคอก็เมื่อเราพูดแล้วเกิดการสั่นสะเทือนนะคะเกิดการสั่นทำให้เกิดเสียงส่วนส้อมเสียงเมื่อเราใช้ไม้เคาะตีส้อมเสียงแล้วทำให้เกิดเสียงทำให้ส้อมเสียงนั้นสั่นนั่นเองนะคะ ข้อที่2บอกว่าขณะที่เกิดเสียงนะคะแหล่งกำเนิดเสียงเป็นอย่างไรนะคะขณะที่เกิดเสียงแหล่งกำเนิดเสียงจะสั่นนั่นเองใช่ไหมคะ จะสั่นนั่นเอง เขาบอกว่าขณะที่ไม่เกิดเสียงหรือหยุดเกิดเสียงนะคะแหล่งกำเนิดเสียงจะเป็นอย่างไรจะยังสั่นอยู่หรือไม่สั่นนะคะขณะที่ไม่เกิดเสียงหรือหยุดการเกิดเสียงนะคะแหล่งกำเนิดเสียงก็จะไม่สั่นนะคะแต่ถ้าเป็นการเกิดเสียงแหล่งกำเนิดเสียงนั้นก็จะสั่นนั่นเองนะคะอันนี้ตอบว่า ไม่สั่นนะคะ
บรรทัดแรกหรือว่าบรรทัดที่สองคะ
บรรทัดแรกก็ได้ลูกบรรทัดที่2ก็ได้ค่ะตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ทีนี้ข้อสุดท้ายบอกว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเกิดเสียงจากกิจกรรมนี้เราค้นพบอะไรบ้าง เกี่ยวกับการเกิดเสียงนะคะเขาบอกว่า <coughs> เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นใช่ไหมคะ เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการ สั่นนะคะอันนี้อยู่บรรทัดแรกนะคะ จะเกิดเสียงนั่นเองนะคะเมื่อเกิดการสั่นแล้วก็จะทำให้เกิด เสียงนั่นเองเสียงอยู่บรรทัดล่างนะคะ แป๊บหนึ่งนะลูก ทำไมมันเด้ง
เสร็จแล้ว
โอเคค่ะมีใครไม่ทันบอกคุณครูได้นะคะ
หนูเสร็จแล้วค่ะคุณครูที
โอเคค่ะแหล่งกำเนิดเสียงในกิจกรรมนี้ได้แก่อะไรบ้างก็คือลำคอแล้วก็ส้อมเสียงนะคะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะขณะที่เกิดเสียงแหล่งกำเนิดเสียงจะเป็นอย่างไรนะคะขณะที่เราเคาะ ส้อมเสียงนะคะก็จะเกิดการสั่นนั่นเองนะคะแต่เมื่อ ขณะที่ไม่มีเสียงหรือหยุดเสียงก็คือเอาเราไปจับปลายส้อมเสียงใช่ไหมคะแหล่งกำเนิดเสียงจะเป็นอย่างไรนะคะก็จะไม่สั่นนั่นเองนั้นนะคะต่อไปข้อที่ 4 จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเกิดเสียงเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นนะคะจะทำให้เกิดเสียงขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูกิจกรรมในหน้าที่ 31 กันนะคะ นี่เลยหน้า 31 นะคะจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะสรุปได้ว่าเสียงเกิดจากการสั่นนั่นเองนะคะเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะ เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะส่วนตั้งคำถามที่ฉันอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเกิดเสียงได้มากกว่า1คำถามอย่างเช่นเสียงลมพัดเกิดขึ้นได้อย่างไร หรือคำถามนี้นะคะ นะอย่างไร เสียง ฟ้าร้อง เกิด ขึ้น ได้ อย่างไรนะคะอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะคะที่เราอยากรู้ตัวอย่างที่เขาให้มาบอกว่าเสียงลมพัดเกิดได้อย่างไรนะคะสิ่งที่ครูทิพย์ยกตัวอย่างให้เด็กๆนะคะก็คือเสียงฟ้าร้องเกิดขึ้นได้อย่างไรนั่นเองนะคะ ใครเสร็จแล้วให้บอกคุณครูได้นะคะ และอีกหนึ่งข้อนะคะเราก็จะ จบกิจกรรมนี้นะคะ สรุปได้ว่านะคะเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงเสียงลมพัดเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงฟ้าร้องเกิดขึ้นได้อย่างไรฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมคะ กิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เขาบอกว่า ทำไมหนังกองจึงต้องตึงอยู่เสมอนะคะเด็กๆเคยเห็นกองไหมลูก เคยเห็นไหม
เคยค่ะ
เขาบอกว่าทำไมหนังกองเนี่ยต้องตึงอยู่เสมอนะคะหนังกองต้องตึงอยู่เสมอเพราะว่าทำให้เกิดการสั่นได้ง่ายนะคะ ทำให้เกิดการสั่น ได้ง่ายนะคะ ทำให้เกิดการสั่นได้ง่ายนั่นเอง เหตุผลที่ทำไมต้องให้หนังกองนั้น ตึงอยู่เสมอนะคะมองเห็นชัดเจนเนาะครูทิพย์ขยายให้เต็มตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เหตุผลที่ทำให้หนังกองตึงก็คือเพราะเวลาตีนะคะหนังกองก็จะทำให้เกิดการสั่นได้ง่ายนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง เสียงในชีวิตประจำวันของเรานะคะเสียงรอบตัวเราหรือเสียงเกิดได้อย่างไรนั่นเองนะคะ เสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะเสียงรอบตัวเรานะคะเสียงรอบตัวเรานั้นมีมากมายเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงเช่น
เรียนแข่งเสร็จ
เมื่อเรา โอเคค่ะเมื่อเราเป่าขลุ่ยอากาศที่อยู่ในขลุ่ยนั้นคะจะเกิดการสั่นและทำให้ขลุ่ยนั้นเกิดการสั่นนะคะจึงเกิดเสียงขลุ่ยขึ้นมานะคะเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติเช่นเสียงฟ้าร้องเสียงน้ำตกเสียงฟ้าผ่านะคะและเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ โอเคครับแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเช่นเสียงรถยนต์นะคะเสียงเครื่องดนตรีเสียงทีวีเสียงโทรศัพท์ต่างๆนั่นเองนะคะเสียงที่คนเปล่งออกมานะคะเพื่อใช้ในการสื่อสารจะมีเส้นเสียงเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะคะสังเกตได้จากการใช้มือจับที่ลำคอขณะเราเปล่งเสียงนะคะลำคอเราก็จะเกิดการสั่นนั่นเองนะคะเสียงที่เคลื่อนที่ออกไปจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะไปทุกทิศทางนะคะลูกดังนั้นไม่จำเป็นว่าเราต้องอยู่ด้านหน้า ของแหล่งกำเนิดเสียงเท่านั้นนะคะจึงจะได้ยินไม่ว่าอยู่ทิศทางใดก็ได้ยินเพราะว่าเสียงนั้นไปทุกทิศทางนะคะเขาบอกว่าเด็กๆรู้หรือไม่ว่านะคะเสียงของสัตว์บางชนิดไม่ได้เกิดขึ้นในลำคอตัวอย่างเช่นเสียงของจิ้งหรีดนะคะเกิดจากการขัดสีกันของปีกของจิ้งหรีดนะคะทำให้ปีกเกิดการสั่นและเกิดเสียงที่สามารถได้ยินในระยะไกลๆได้นะคะหรือนอกจากจิ้งหรีดแล้วนะคะก็ยังมีสัตว์ชนิด อื่นๆอีกนะคะที่ทำให้เกิดเสียงได้สัตว์เหล่านี้นะคะมีวิธีทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกันไปนั่นเองค่ะมีใครยังไม่เสร็จมีไหมคะลูก
ไม่ค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะคุณครูพี
โอเค มีบางคนยังไม่เสร็จนะคะบางคนก็เสร็จแล้วเนาะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
การ โอเคค่ะการสำรวจเสียงต่างๆที่อยู่รอบตัวเช่นในบ้านในโรงเรียนนะคะ ว่ามีการเกิดเสียงอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่านอกจากเสียงเพลงแล้วจะเกิดการ จะเกิดจากเครื่องดนตรีที่เราคุ้นเคยแล้ววัสดุเหลือใช้รอบๆตัวเรานะคะอย่างเช่นหม้อยางรถยนต์ถังน้ำหรือท่อพลาสติกนะคะก็สามารถทำมาทำเป็นเครื่องดนตรีได้นะคะ โอเคค่ะ